พลิกหนีมาครับ ธีราทรบุญมาทัน เปิดไปเสาสองได้มงโอ้โห2-1ครับ เป็นเจ้าอุ้มนะครับธีราทรบุญมาทันเป็นคนเปิดไปเนี่ยซานโตสครับโขกเต็มเต็ม
ให้พื้นที่ธีราทรเปิดเยอะไปหน่อยนะครับดูครับแล้วเล็งพอดีเลยครับแล้วคนที่เข้า มาโฉบเป็นจูเนียร์ซานโตสโอ้โหทำประตูได้2เกมติดนะครับโอ้โหได้โขกแบบเต็มๆแล้วก็เน่งๆด้วยครับ โอ้โห
อื้อ
ธีราทร ได้บอลแล้วก็เปิดยาวเปิดแม่นด้วยนะครับดึงบอลลงได้ดีมากนะครับแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อย1-0นะครับดึงบอลลงได้เนียนมากๆนะเอริกลีมา
จริงๆนะครับด้วยครั้งครับจังหวะที่ธีราทรนะครับได้บอลและวางลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับและเอริกลีมานี่จับบอลลงได้สวยครับประตูออกมาไม่ทันก่อนเจ้าตัวซัดด้วยซ้ายเข้าไปนะครับเป็นประตูที่ 4 ของเขาในฤดูกาลนี้ครับขณะที่ทางฝั่งธีราทรนะครับนี่เป็นแอสซิสต์ลูกที่ 2 ในฤดูกาลนี้กับมารินอสนะครับโอ้โหเป็นการประสานงานที่ลงตัวจริงๆนะครับ
บอลไปที่ธีราทร ได้เปิดด้วยซ้ายโค้งเข้ามาบอลตกมาแล้วยิงโดยมาร์กอสจูเนียร์เอาละครับ1-0ครับทางฝั่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ประตูจากตัวสำรองทีเด็ดอย่างมาร์กอสจูเนียร์
แล้วก็เป็นแอสซิสต์ของธีราทรเลยครับ เปิดมาลูกนี้นะครับบอลมันตกพื้นหนึ่งจังหวะสกัดไม่ขาดครับ ก่อนที่บอลจะมาถึงมาร์กอสจูเนียร์เนี่ย ทาง นี่แหละทาเวียร์นั้นสกัดไม่ขาด วันนี้เล่นดีมาโดยตลอดนะครับ
เตะมุมเล่นสั้นนะครับ ธีราทรเปิดเข้ามาได้มงและเรียบร้อยอ่ะแล้วครับตีไข่แตกได้ครับโอ้โหยังรักษาสถิติยิงประตู
ตะมิซุนะที่มงครับดูครับลูกเปิดของธีราทรแม่นยำจริงๆครับและโกตะ
เอริกลีมาออกมาทางซ้ายครับธีราทรตั้งป้อมโยนเข้าไปหน้าประตูเราได้มงลูกนี้ปัดทิ้งออกไปได้ครับที่ฮิกุจิจูเนียร์ซานโตส ธีราทรไม่ยิงหลายที่จูเนียร์ซานโตสแต่เข้ามายิงลูกนี้ติดบล็อกแล้วเอริกลีมาซ้ำลูกนี้ก็ไม่เข้าอีกครับโอ้โห
นี่ครับธีราทรหลอกจะยิงครับโอ้โหแต่ไหลลูกนี้สวยมากครับจูเนียร์ซานโตสติดบล็อกครับแล้วดูลีมาแม่ไม่ยิงเลยครับ
มากอสออกมาที่ธีราทรธีราทรคืนกลับมาโอเคละโอ้โห แปรลูกนี้ก็ยังไปติดเซฟของจินซึงกิวอีกครับ ธีราทรฝากบอลมามาร์กอสให้ธีราทรธีราทรเปิดเข้าไปลูกนี้ได้โมงเอริกก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ
สำหรับมารินอสในเกมนี้ที่ยังไม่ได้ครับโอ้โห
ธีราทรไปเองใกล้ๆเส้นแล้วหยอดเข้ามาได้โมงโอ้โหยังไปตรงตัวอีก
มาดูจังหวะที่ธีราทรครับกระชากไปสุดเส้นก่อนเปิดด้วยซ้ายแล้วดูเอลิกครับโอ้โหนะครับธีราทรบุญมาทันครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่โชว์ผลงานได้ดีนะครับ นี่เพื่อนร่วมทีมก็มาแสดงความยินดีนะครับวันนี้